เรามีข้อมูลดิบเป็นชื่อพนักงาน แล้วก็จังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของพนักงาน แล้วก็มีเพศ คราวนี้เราอยากจะรู้ว่าพนักงานที่มาจากจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยมีกี่คน พนักงานที่มาจากจังหวัดปทุมธานีมีผู้หญิงกี่คน มีผู้ชายกี่คนนะครับ วิธีทำนะ เราก็ขึ้นไปที่ insert PivotTable ลองเลือก existing worksheet ระบุ location ตรงนี้แล้วกัน F5 โอเค คราวนี้เราอยากจะรู้ว่ามีเพศชายกี่คน เพศหญิงกี่คนในแต่ละจังหวัดนะครับ เราก็ลากจังหวัดมาไว้ที่ row ลากเพศมาไว้ที่คอลัมน์ จากนั้นให้ลากเพศอีกครั้งหนึ่งมาไว้ที่ values โอเค เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ที่กรุงเทพมีผู้ชาย 7 ผู้หญิง 5 รวมกันเป็น 12 ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะแปลงตัวเลขของจำนวนนับตรงนี้ให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ วิธีทำนะ ขึ้นไปที่ Analyze แล้วก็ไปที่ Field Setting ให้เลือกหัวข้อ Show Value as ตอนนี้มันเป็น No Calculation อยู่ ให้เลือกเป็น Percent of Grand Total โอเค นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่ามีผู้ชาย 14% ผู้หญิง 10% รวมทั้งหมดเป็น 24%